นะก็เหมือนกับการลอยตัวเมื่อกี้นี้แต่มือต้องทับกัน ก้มหน้าพอก้มหน้าเสร็จนะครับให้เรานะครับยืนก้นชนกำแพงยกเท้าข้างที่ถนัดนะครับขึ้นมายันกำแพงหายใจเข้าก้มหน้าและขึ้นไปทำแบบนี้นะครับ นะครับ ดีมากครับยังไม่ต้องฟังคำสั่งครูก็ทำเลย ดีมากน่ารักที่สุดเลยนักเรียน มาเธอน่ะไม่เคยออกนอกกรอบมานี่พร้อม1 2ฮึบ ดีมากนักเรียน เยี่ยม มา1 2ฮึบก้มปึ๊บไม่ต้องเตะเท้าไม่ต้องเตะเท้านอนเฉยๆ นะครับผมมานักเรียน1 2ฮึบปึ๊บ ไม่ต้องเตะเท้าและมือต้องทับกันที่ดูนะครับเปรียบเทียบกันนะครับวิศวะดีไซน์จรวดขึ้นมามีจรวดหัวบานไหมครับมีไหมครับมีจรวดหัวบานไหมครับทำไมถึงจรวดหัวถึงไม่บานครับ มันต้านแรงน้อยหรือเปล่า ฮะ ทำไมเครื่องบินหัวไม่สู้ครับ ทำไมเครื่องบินหัวถึงไม่สู้ครับ ตอบได้ไหมฮะ
แรงเสียดทาน
ถูกต้องเลยครับ ใช่ครับผมลดแรงเสียดทานเพราะฉะนั้นเวลาเราว่ายน้ำก็เหมือนกันครับถ้าเราประสานมือก็เหมือนกับหัวจรวดน้ำก็จะออกจากด้านข้างแล้วก็มีตัวเจาะทะลุทะลวงลงไปนะครับมันก็ทำให้เรา